ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับพระคำของพระเจ้าในวันนี้นะคะ ขอให้เราที่จะเดินในความเชื่อและพึ่งพาพระองค์ในทุกๆวันนะคะ ค่ะช่วงเวลาต่อไปนะคะ ขอเชิญพี่น้องที่มีวันเกิดในเดือนนี้ค่ะออกมาหน้าเวทีค่ะเพื่อเราจะได้ร้องเพลงสุขสันต์วันเกิดแล้วก็อธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกท่านค่ะขอเชิญด้านหน้าเลยค่ะ แล้วก็เชิญพี่จิ๊บนะคะพี่จิ๊บแล้วก็คุณอ้ำค่ะช่วยออกมาร้องเพลงค่ะ เชิญเลยค่ะ มีพี่น้องคนไหนที่เกิดในเดือนนี้ไหมคะ มีไหมคะมีพี่น้องที่เกิดในเดือนนี้ไหมคะ ค่ะเอามาเลยค่ะ ฮัลโหลฮัลโหล
เชิญค่ะพี่น้องที่เกิดเดือนกรกฎาคมนะคะเราจะ
ฮัลโหล
ร้องเพลงของพระเจ้าอวยพรท่านด้วยกัน ขอพระเจ้า อวยพร ให้สุขสันต์ในวันนี้ ให้มีความชื่นชมยินดีในวันนี้และสืบไป ขอพระเจ้าอวยพร ให้สุขสันต์ในวันนี้ ให้มีความชื่นชมยินดีในวันนี้และสืบไป Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. 祝你生日快乐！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 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะเรียนเชิญอาจารย์และผู้ปกครองนะคะ ที่จะอธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกท่านที่มีวันคล้ายวันเกิดในเดือนนี้ค่ะ เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ
ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพี่น้องวันนี้ที่เป็นวันคล้ายวันเกิดในเดือนนี้ ขอพระเจ้าอวยพรเขาทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอวยพรให้มีความเชื่อเข้มแข็งที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์อวยพร ในปัญญาที่เขาอยากเรียนรู้ถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์มีประสบการณ์ในฤทธานุภาพสูงสุดของพระองค์ได้ขอพระเจ้าทรงโปรดคุ้มครองอวยพรให้เขาเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ในการที่จะนำข่าวดีข่าวประเสริฐของพระเยซูแก่ผู้คนทั้งหลายด้วยขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังทุกๆคนขอฝากไว้ในพระบารมีของพระองค์ตลอดไปอธิษฐานในพระนามพระเยซูเจ้า
อาเมนอาเมนขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ ก็ขอบคุณขนมเค้กนะคะ จากผู้ที่สวยที่สุดในทีมนี้นะคะเจ้าของวันเกิดคุณป้านันนะคะที่ทำขนมให้นะคะขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะเรียนเชิญพิธีกรค่ะ
เซมิลไฟเลอร์ค่ะสุขสันต์วันเกิดนะคะ ค่ะช่วงเวลาต่อไปนะคะขอเรียนเชิญผู้ปกครองยุทธพงศ์นะคะที่จะมากล่าว ปิดการอธิษฐานปิดการประชุมแล้วก็อธิษฐานเผื่ออาหารกลางวันและก็กิจกรรมในช่วงบ่ายค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
พี่น้องคิดถึงอาหารหรือยังครับ อิ่มแล้วเหรอ โอเคเรายืนขึ้นนะครับเราจะร่วมใจกัน ขอบคุณพระเจ้าและขอพรปิดการนมัสการในเช้านี้ด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดพระองค์เจ้าข้าเราทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์ขอบพระคุณพระบิดาสำหรับความรักซึ่งมาทางพระองค์ขอบพระคุณพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับความรอดขอบพระคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์สำหรับความสนิทสนม พระองค์เจ้าข้าเราทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์สำหรับการนมัสการพระองค์ในวันนี้ขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์ที่ผ่านทางผู้รับใช้ของพระองค์ที่เป็นพระวจนะที่ดีที่มาถึงเราทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าให้เราทั้งหลายรู้ว่าชีวิตของเรานั้นซ่อนอยู่ในพระองค์มีความปลอดภัยและมีความชื่นชมยินดีอยู่เสมอพระเจ้าเจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตาให้ความชื่นชมยินดีนี้ที่เราได้รับพระเมตตาจากพระองค์เราได้รู้จักพระองค์ให้เราทั้งหลายที่จะถือรักษาพระวจนะของพระองค์และตั้งมั่นคงอยู่ในความเชื่อที่พระองค์ทรง มอบแก่เราทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าให้เราทั้งหลายรู้ว่าความรักของพระองค์นั้นเป็นความรักที่มั่นคงที่พระองค์ทรงให้เวลาเราเสมอในการที่เราจะติดสนิทกับพระองค์และเป็นผู้รับใช้ที่ดีของพระองค์ พระเจ้าเจ้าข้าและขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรสำหรับโต๊ะอาหารของพระองค์ด้วยให้เราทั้งหลายร่วมสามัคคีธรรมในความรักของพระองค์และขอพระเจ้าอวยพรสำหรับช่วงบ่ายที่เราทั้งหลายจะอยู่ในกลุ่มต่างๆนั้นเป็นพระพรมาสู่เราทั้งหลายพระองค์เจ้าข้า อธิษฐานทูลขอพระพรจากพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราสรรเสริญพระเจ้า
สรรเสริญพระเจ้าผู้ อำนวยพร สรรเสริญพระเจ้าเราประชากร สรรเสริญองค์พระบิดาพระบุตร สรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์
ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ